สวัสดีครับ วันนี้ ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วก็ สถาบันจัดการธนาคารที่ดินนะครับ ร่วมกัน ได้มา ทำโครงการนะครับ จากการ เรียกร้องของพี่น้องประชาชนบ้านดงหลวงนะฮะ ตำบลบ้านโป่งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็อยู่กับเกษตรกรในโครงการ
ปลาดุกนะ
ธนาคารที่ดินบ้านดงหลวงนะครับซึ่งได้รับสิทธิ
ลูกสัก 400นะครับ
ที่ดินทำกินไปเมื่อ 22 กันยา 2563 วันนี้ก็มาคุยกับพี่ดวงซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกวิสาหกิจชุมชนดงหลวง
บ้านนี้เพิ่นขายเป็นกิโลครับกิโล
อันดับแรกก็จะถามว่า หลังจากได้ที่ดินไปแล้วได้กี่ไร่ และตอนนี้
ลูกมันนะครับแล้วแต่
มีการสร้างบ้านขุดสระอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างพัฒนาไปบ้างตลอด1 ปีที่ผ่านมาครับ
ขนาดมันครับ ตั้งแต่ตัวบาทขึ้นครับบาทครึ่งครับ2 บาท
เจ้า ตั้งแต่ได้รับ การจัดสรรที่ดินแล้วนะเจ้า แต่ละ หลังคาเรือนนะเจ้าก็ได้ทำการขุดสระนะเจ้า แล้วก็ใช้ที่ดินในส่วนหนึ่งนี้ ในการสร้างบ้านนะเจ้า แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็ทำเป็นนาข้าวนะเจ้า
ทีนี้พอขุดสระเสร็จแล้วเนี่ยพันธุ์ปลาเอามาจากไหนเป็นพันธุ์อะไรบ้าง แล้วตอนนี้ให้อาหารยังไงเลี้ยงยังไงนะครับมีแผนยังไงกับการขุดสระเลี้ยงปลาบ้าง
ในการขุดสระเลี้ยงป่านะเจ้าก็ได้รับ ความอนุเคราะห์นะเจ้าจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะเจ้า ซึ่งก็ได้ฮื้อพันธุ์ป่านะเจ้ามาฮื้อสำหรับสมาชิกทุกหลังคาเรือนนะเจ้า ทั้งหมดก็17หลังคาเรือนนะเจ้า17บ่อด้วยกันนะเจ้า
ครับผมอันนี้ก็ เป็นข้าวนะครับที่ปลูกแล้วจะเกี่ยวเมื่อไหร่ครับเป็นพันธุ์อะไรเกี่ยวเมื่อไหร่
เจ้า
นะครับเป็นพื้นที่เท่าไหร่ครับ
เจ้า นี่จะเป็นข้าวนะเจ้า พันธุ์ข้าวเหนียวสันปะตองนะเจ้า ซึ่ง ก็จะ ถึงกำหนดการเก็บเกี่ยวแล้วนะเจ้าประมาณอาทิตย์หน้านะเจ้า เพราะว่าตอนนี้ก็คือทำการ เอาน้ำออกไปแล้วนะเจ้า เทน้ำทิ้งไปแล้วนะเจ้า เพื่อที่จะ ให้มันสะดวกในการดำเนินการเก็บเกี่ยวนะเจ้า
ครับผมก็ ประมาณปลายเดือนตุลาก็จะทำการเก็บเกี่ยวอายุข้าวก็ประมาณ120วันเป็นข้าวเหนียวกขสัมปะตองของกรมการข้าวนะครับทีนี้ก็มาปลูกในสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ดวงขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้า